สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้ให้จบโดยห้ามกดข้ามแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ให้ดูให้จบฟังให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทำตามกติกานะครับ ถ้าผิดกติกาผมจะไม่รับฝากขายนะครับ
สุดจัดประหลัดบอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับผม โอเค ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะพูดยังไงดี คือมันมาจากคนดูนะครับผมที่ขอมากันเยอะนะครับผมขอมากันเยอะยังไง คือหลายคนก็ถามมาบอกว่า พี่ยังรับขายรหัสเกม Free Fire อยู่ไหมครับ พี่ ประมาณว่าผมต้องการใช้เงินครับฝากขายรหัสเกม Free Fire หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งที่จริงอ่ะนะครับ ก็มีเพจหรือกลุ่มที่ขายเกม Free Fire รหัสเกม Free Fire อยู่แล้วโดยเฉพาะนะครับผม แต่ว่ามันก็เป็น เป็นไงไม่น่าเชื่อถืออาจจะโดนโกงได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมอ่ะเคยขายรหัสเกม Free Fire ผมไม่เคยโกงใครครับผมนะครับผมเคยขายแล้วก็แบบดังมากๆเลยในช่วงนั้นนะครับผม ผมก็เลยนึกขึ้นได้ครับผมมาคิดนานแล้วล่ะมาคิดนานแล้วแล้วก็เลยคิดว่า ผมจะลองสักตั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนสนับสนุนนะครับผมถ้าทุกคนทำตามกติกานะครับ ดูคลิปนี้ให้จบอย่ากดข้ามนะครับผมดูทุกละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผม แล้วก็ถ้ามีคนมาอุดหนุนนะครับ มีคนมาซื้อรหัสขายออกง่ายนะครับ ผมก็จะทำการจ้างคนมาดูแลเพจนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ จ้างคนมาดูแลร้านนะครับ ร้านขายรหัสเกม Free Fire ของผมเลยนะครับผมโอเคเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมา คุยกันว่ารหัสที่จะขายเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับผม รหัสที่จะขายนะครับ ขอเป็นรหัส rare และราคาถูกนะครับผม เป็นรหัสที่เลิกเล่นนะครับ และก็เป็นรหัสที่ร้อนเงินต้องการใช้เงินนะครับผม โอเคเนาะ ไม่เอาราคาสร้างบ้านหรือสร้างตึกนะครับผม ไม่เอา skin ปืน 4-5 กระบอกบอกขายราคา10,000นะครับ ผมเคยเจอมาแล้วนะ <laughs> ไม่เอานะครับผม เอาราคาที่ถูกที่สุดที่จะถูกได้นะครับผม ส่วน เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะดูอีกที ผมจะคิดเปอร์เซ็นต์ไม่แพงมากครับผมนะคิดเปอร์เซ็นต์จากหักจากการขายไม่แพงนะครับ เป็นการฝากขายนะ ไม่ได้เป็นการซื้อเลยนะครับ ทุกคนคือมาฝากผมขายนะรหัสก็คือเอารหัสเอาฝากผมไว้ ผมจะเอาไปโพสต์ขายให้นะครับ พอขายได้ปุ๊บ ผมก็มาเอาเงินโอนให้เจ้าของรหัสนะครับผม โอเคเนาะ ก็คือถ้าใครเอามาฝากขายรหัสแล้วนะครับ แล้วเอา ระหว่างที่ผมรอขายอยู่มีคนมาซื้อผมปั๊บแล้วผมติดต่อไปอ้าวขายไปก่อนแล้ว มาบอกผมว่าขอโทษครับผมขายไปแล้วแบบนี้นะ ผมจะประจานนะครับผมขออนุญาตประจานเลยนะครับ อันนี้คือตกลงกันไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมเปิดตอนนั้น พอผมมีคนติดต่อมาซื้อปุ๊บ บอกผมว่าขายไปแล้วครับพี่นะครับผมเป็นแบบนั้นไปครับผมนะผมก็เซ็งเลยนะครับคือมีคนติดต่อมาซื้อก็ไม่ได้ขายนะครับผมกลายเป็นว่าผมทำคลิปฟรีนะครับผมทำคลิปไปก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเคก็ผมก็จะมีหักเปอร์เซ็นต์หน่อยนึงนะครับที่หักเปอร์เซ็นต์นี้เพราะอะไรเพราะว่า มีปัญหาคือบางทีผมต้องรับผิดชอบอย่างเช่นผมต้องคอยเปลี่ยนรหัสให้ต้องคอยเคลียร์รหัสคอยอะไรคอยคุยนะครับคือหลายอย่างเลยแหละนะครับผมบอกเลยผมก็เลยต้องขอเปอร์เซ็นต์สักหน่อยนึงนะครับผมโอเคเป็นการดูแลร้านนะครับผมถ้ามีคนใช้บริการเยอะจะจ้างคนมาดูแลแทนนะครับผม โอเคแล้วก็นะครับผม โอเคเนาะผมจะขอปรับเป็นเงินมูลค่า300บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ นั่นแหละนะครับผมใครที่แบบว่าบอกว่าขายไปแล้วนะครับผมใครที่บอกว่าใครที่เอามาฝากผมขายแล้วก็พอผม มีคนมาซื้อกับผมแล้วใช่ไหมแล้วผมติดต่อไปปุ๊บบอกว่า ขายไปแล้วนะครับผมจะขอปรับ300บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ให้ปรับ ก็จะประจานนะครับผม300บาทโอเคประมาณนี้นะครับผมรหัสที่แรคือรหัสอะไร รหัสต้องมีตัวละคร ตัวละครนี้ไม่เท่าไหร่นะตัวละครก็ขอให้มีเยอะๆก็พอนะครับแต่เลเวลสูงๆแล้วกันนะครับผม โอเคที่สำคัญคือชุดครับผม ชุดกับ skin ปืนชุดต้องเยอะมากๆครับผมเอาประมาณพี่แล้วกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เยอะๆนะครับผมนี่นะจะสังเกตว่าชุดจะมีเยอะมากๆนะครับผม อันนี้จะเป็นรหัสเล่นมา3 ปีนะครับผมรหัส3 ปีชุดจะเยอะมากขอเป็นชุด rare ๆพวก Red Light อะไรเงี้ยพอใช้ได้อยู่นะพวกชุด Red Light มันจะมาปีละครั้งนะครับผมโอเคของเยอะๆนะครับของให้มันมีเยอะๆหน่อยชุดพวกก็จงก็จิตเนี่ยเยอะๆเนี่ยโอเคเลยครับผมนะโอเคให้มันมีเยอะๆนะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญคือขอมี skin ปืนอย่างละหนึ่งก็ดีครับผมอย่างเช่นแต่ว่าเป็นของ rare ๆนะครับอย่างเช่น สมมติ M4 ก็มีปืน skin นี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับผมถ้ามี skin นี้นะแล้วก็ AW อันนี้ก็โอเคนะครับผมลูกซองนะครับก็ ขอเป็นลูกซองสักกระบอกอะไรก็ได้ขอ rare ๆหน่อยนะครับซองโหลกซองอะไรก็ว่าไปนะครับก็สักกระบอกสองกระบอกนะครับผม แต่ ถ้าใครมี skin แบบอย่างใดอย่างหนึ่งแบบเยอะมากๆก็โอเคนะครับแต่ว่าผมอยากให้อย่างละหนึ่งแบบประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มี AK Dragon อะไรนี้ก็ได้หรือว่าเป็น AK ตัวนี้ก็ได้นะครับผมโอเคมีแบบนี้เลยนะครับผม ถ้ายังไงถ้ามี skin ปืนเยอะก็ติดต่อมาดูนะครับผมมาถามก่อนได้แต่ว่าถ้าน้อยนะครับต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ารหัสตัวเองมีของน้อยนะครับก็ไม่ต้องติดต่อมาเนาะโอเคนะครับผมเราจะไม่รับรหัสราคาถูกนะครับผม ไม่ใช่ราคาถูกเรารับรหัสราคาถูกแต่เราจะไม่รับรหัสที่ไม่ rare นะครับไม่รับรหัสที่แบบว่า น้อยๆนะราคาเริ่มต้นอย่างเงี้ยไม่เอานะครับผมโอเคพวกสกาไททันอะไรอย่างเงี้ยนะครับรหัสจะมีราคานะครับผมโอเคเนาะราคาต้องไม่สร้างตึกนะครับราคาต้องถูกมากๆนะที่เอามาขายนะโอเคนะครับของก็มีพวกนี้เลยเนี่ยพวก MP40 อะไรเงี้ยนะครับมีสักกระบอกนึงนะครับผมดีๆหน่อยนะครับ ก็ของต่างๆก็ประมาณนี้นะครับผมขอให้เยอะๆหน่อยนะครับเนี่ยถ้าได้สักครึ่งนึงของผมนี่ก็ ติดต่อมาขายได้แล้วนะครับผมของผมนี่ถือว่าไม่เยอะนะครับถ้ามีสักครึ่งนึงนะครับผมมีคาตานะอะไรอย่างงี้เนาะโอ้มีสักครึ่งนึงของผมนี่ก็ติดต่อมาได้เลยครับผมนะ ID Line นะครับข้างล่างเลยนะครับ ID Line นะ ID Line ข้างล่างถ้า ID Line หายไปก็แสดงว่า ผมปิดรับนะครับเพราะว่ารหัสมันเยอะเกินนะ <laughs> ตอบไม่ไหวนะครับท่าทางต้องมีบ้างนะครับผมท่าทางที่สำคัญที่สุดคือขอให้มีท่าทางท่านี้นะครับผมเอาไว้จีบสาวนะโอเค นะครับกระเป๋าก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมพวกกระเป๋า AirPods อะไรเงี้ยนะครับไม่สำคัญเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมาหาซื้อหาอะไรเอาก็ได้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกของพวกนี้นะโอเคนะครับผม ก็ที่สำคัญก็คือ skin ปืนกับชุดนะครับขอให้เยอะๆนะครับผมมีบัตรคูณ2ยิ่งดีครับผมจะได้ราคาแพงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้นะเดี๋ยวจะตีราคาให้อีกทีนึงคืออันดับแรกอ่ะ ติดต่อเข้ามานะครับส่งรูปบัตรประชาชนถ่ายคู่กับชื่อในเกมนะครับผมเนี่ยสมมติผมชื่อ FFC FFC TH Top TH นะครับเขียนลงกระดาษเลยเนี่ยเขียนชื่อในเกมของเราเนี่ยลงในแผ่นกระดาษนะครับแผ่นกระดาษ A4 หรือกระดาษนักเรียนก็ได้หนังสือนักเรียนนะครับผมแล้วเอาบัตรประชาชนหรือบัตร นักเรียนบัตรประจำตัวนักเรียนบัตรอะไรก็ได้ครับผมที่แสดงว่าเป็นชื่อเรานะครับบัตรทองก็ได้นะ <laughs> บัตรอะไรก็ได้บัตรนักศึกษาก็ได้ เอาวางเทียบกับแผ่นกระดาษที่เขียนชื่อในเกมนั้นนะครับเอาวางไว้ด้วยกันแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ชัดเจนนะครับใส่ถ่ายรูปส่งมาให้ชัดเจนที่สุดนะครับให้เห็นทั้งชื่อทั้งอะไรให้ชัดให้สุดนะครับโอเคนะแล้วก็ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับในช่องแชทใน LINE นะครับผม add LINE มานะครับผมโอเคแล้วผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับผมก็คอยรับสายหรืออะไรให้ดีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอรหัสแล้วก็เพื่อเข้าเช็คนะครับผมห้ามติดต่อไปทางอื่นนะครับนอกจาก LINE ID ข้างล่างเท่านั้นนะครับผมถ้าติดต่อไปทางอื่น ก็อาจจะโดนโกงนะครับอาจจะโดนเพจปลอมนะครับผมอาจจะโดน LINE ปลอมนะครับต้องติดต่อทางช่องทางข้างล่างเท่านั้นนะครับผม โอเคเนาะนะครับก็อย่าไปผิดนะครับถ้าไปผิดอาจจะโดนโกงง่ายๆเลยนะครับสำหรับผม ขายให้จริงๆครับผมรหัสนะครับถ้าแรจริงๆของเยอะจริงๆนะครับได้ราคาหลาย หลักหมื่นแน่นอนนะผมราคาถึงหลักหมื่นแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่แรนะครับก็ มันต้องแรดิรหัสที่ผมรับมันต้องแร <laughs> พูดวกไปวนมาก็ขอกลางๆนะครับไม่แรมากกลางๆนะครับผมกลางๆนะครับมีพวกคาบุกิอะไรก็ได้นะครับผมก็จะให้ราคาที่อยู่ที่ประมาณ กลางๆเหมือนกันนะครับผมไม่แพงมากนะครับแต่อย่าเอาราคาที่แพงเกินจริงนะครับผมไม่เอาราคาที่แบบแพงเกินจริงนะครับเพราะว่าผมขอคนที่เลิกเล่นหรือว่าคนที่ร้อนเงินจริงๆนะครับผมไม่เอาคนที่แบบว่าต้องการขายเพื่อจะไปสร้างตัวใหม่หรือว่าขายเพื่อเอากำไรนะครับผมต้องการใช้เงินจริงๆเท่านั้นนะครับผมจะ นั่นแหละผมจะกดราคา <laughs> ผมจะกดราคาเพราะว่าผมต้องการราคาถูกๆนะครับแต่ผมก็หักเปอร์เซ็นต์จากคุณเอานะครับผมไม่ได้เอาไปขายแพงเกินราคากว่านั้นนะครับผมโอเคแต่ก็ดูก่อนบางทีก็อาจจะไปขายแพงกว่านิดหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมหักเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสนใจ add ไลน์แล้วก็ ส่งรหัสมาให้เช็คได้เลยครับผมนะเดี๋ยวจะทำการขายให้มาไวได้ไวนะครับถ้ามาช้านานแน่นอนเพราะว่าส่วนมากจะมีคนติดต่อมาขายเยอะมากนะครับถ้าจะขายต้องรีบติดต่อมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับคลิปนี้นี่บอกเลยว่า ทำให้ ตามที่คนดูขอมานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคจะได้มีคนมาฝากขายเยอะๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก UID ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บ 24 Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดล็อกอิน Facebook นะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ50เครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ UID ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวอุ้ยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ 3,697 เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโหโคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ ของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม นี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหน50 บาทได้มา 5,000 กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับ มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาโอ้โห172 เพชรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้ยอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา 6,590 เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะ50 บาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ